สวัสดีครับ มาดูอาการ หม้อน้ำ แตกหรือรั่วนะฮะ ยังไม่แน่ใจ แต่ เดี๋ยวเราจะ ใช้ Product ของ LiquiMoly นะครับ ลองดูก่อนว่าสามารถจะช่วยเหลืออาการแบบนี้ได้ไหม นะฮะ ตอนนี้ก็ น้ำหม้อน้ำเนี่ยไหลออกมาก็แทบจะหมดแล้วเหมือนกัน แต่ใช้เวลานานอยู่นะฮะ เป็นชั่วโมงชั่วโมง โอเค เดี๋ยวมาดูกันครับ ครับ อย่างที่เห็นนะฮะ น้ำในหม้อน้ำตอนนี้ก็ ในกระปุกพักเนี่ยฮะ ก็ ลงไปต่ำกว่าขีด มิลแล้วนะฮะ ก็ คงไหลออกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะลองนำผลิตภัณฑ์ของ LiquiMoly นะฮะ ตัวที่ชื่อว่า Radiator Stop Leak นะฮะ คือน้ำยาช่วยลด การรั่วของหม้อน้ำ นะฮะ เดี๋ยวจะเอาผลิตภัณฑ์วางให้ดูครับ นี่นี่คือผลิตภัณฑ์ที่บอกไปนะฮะ ก็คือ LiquiMoly Radiator Stop Leak นะครับ ก็ อย่างที่บอกครับ ก็จะช่วยในเรื่องของ ชะลอ การรั่ว ของหม้อน้ำ ซึ่งอันเนี้ยหม้อน้ำมันรั่วไปแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าจะสามารถ หยุดรอยรั่ว ดังกล่าวนี้ได้หรือเปล่านะฮะ แต่ถ้า ได้ยังไงเดี๋ยวลองไปติดตามกันครับ เราจะลองต้องมันคงจะต้องเติม น้ำยาหม้อน้ำเนี่ยเข้าไปใหม่ น้ำยาหล่อเย็นนะครับ เข้าไปใหม่ก่อนทำการไล่อากาศ ทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะ ให้ตัวน้ำยาของ LiquiMoly ทำงานไปพร้อมๆกับน้ำยาหม้อน้ำที่ใส่เข้าไปใหม่ เดี๋ยวมาดูกันครับ ครับวิธีการเติมหม้อน้ำนะฮะ เดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องนะครับ แล้วก็ค่อยๆเติมหม้อน้ำมาน้ำน้ำยาหล่อเย็นเนี่ยเข้าไปในกระปุก พักหม้อน้ำนะฮะ เพื่อทำการไล่อากาศไปในตัวด้วยนะครับ ตอนนี้ผมจะเร่งเครื่องที่ สองพัน รอบนะครับ เพื่อให้น้ำยาหม้อน้ำน้ำยาหล่อเย็นเนี่ยเข้าไปในระบบนะครับ แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งผมจะเริ่มเติมตัวผลิตภัณฑ์ของ LiquiMoly เข้าไปนะครับผม ครับระหว่างนี้นะครับเราก็ปล่อยให้เครื่องยนต์เนี่ยเดินเบาไปสัก สิบถึงสิบห้า นาทีนะฮะเพื่อให้ ตัวน้ำยาของ LiquiMoly นะครับ เข้าไปในหม้อน้ำให้มากที่สุดนะครับเท่าเท่าที่เป็นไปได้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลองดูผลกันหลังจากนี้ว่ามันด้วยรอยรั่วระดับนี้ LiquiMoly เนี่ยจะช่วยได้ไหมนะครับ ครับตอนนี้ผ่านไปประมาณห้านาทีนะครับ น้ำจากหม้อน้ำน้ำหล่อเย็นเนี่ยก็ยังมีหยดลงมาบ้างนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราจะลองดูไปสัก สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับว่าตัวเจ้า LiquiMoly Radiator Stop Leak เนี่ยจะช่วยอาการ หม้อน้ำรั่วครั้งนี้ได้มากแค่ไหนนะครับ ซึ่งต้องตอบตามตรงเลยว่าเราไม่แน่ใจด้วยซ้ำครับว่าตอนนี้รอยรั่วเนี่ยใหญ่หรือเล็กเพียงไหนนะฮะแต่เราจะมาลอง ลองเจ้าตัวนี้ดูกันนะครับว่าจะช่วยผมได้หรือเปล่านะครับเผื่อว่าโอกาสหน้าทุกท่านมีเหตุจำเป็นที่ที่จะต้องใช้มันขึ้นมาเนี่ยก็อยากให้คลิปนี้เป็นวิทยาทานไปนะครับเดี๋ยวลองดูกัน เดี๋ยวอีกสักสิบนาทีแล้วกันนะครับมาลองดูกันอีกทีครับ ลืมแจ้งไปอีกเรื่องนึงนะครับทุกกรณีทุกครั้งนะครับที่มีการเติมน้ำยาหม้อน้ำไปเนี่ยการไล่อากาศเนี่ยสำคัญมากหนึ่งวิธีการที่หนึ่งก็คือการเร่งเครื่องยนต์นะครับให้ให้มีการไล่ฟองอากาศออกมาจากในระบบออกมานะครับส่วนลำดับที่สองผมลืมไปเมื่อสักครู่คือเราต้องเปิดแอร์นะครับเพื่อให้ เพื่อให้ระบบระบายความร้อนอะไรทั้งหลายทำงานได้เต็มที่นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันนะครับที่จะทำให้ เกิดการไล่ระบบไล่อากาศ ในระบบระบายระบายความร้อนโดยน้ำเนี่ยนะฮะเดี๋ยวลองดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงครับผมตอนนี้ผ่านไปประมาณสิบสองนาทีนะครับ ผมใช้ น้ำล้างพื้นไปเมื่อสักครู่นะครับเพื่อจะสังเกตว่ายังมียังมีการหยด ของน้ำน้ำยาหล่อเย็นจากหม้อน้ำอยู่หรือเปล่านะครับ ผลปรากฏว่าก็ยังมีอยู่เล็กน้อยนะครับแต่ น้อยกว่าเดิมไปพอสมควรนะครับเดี๋ยวเรามาดูจนครบเวลาหรือว่าจนรันระบบไปสักอีกสักห้านาทีแล้วกันนะครับลองดูกันลองดูนะฮะว่า ตัวนี้จะช่วยให้มันหยด น้อยลงหรือหยุดหยดได้เลยไหมนะครับ ตอนนี้ยังมีการหยดอยู่เล็กน้อยครับ ครับก็หลบเข้ามาในรถแอร์เย็นๆซะหน่อยนะครับสำหรับ อีกสิ่งหนึ่งที่ไม่ได้แจ้งไปก็คือรถรุ่นที่ผมกำลังทำอยู่เนี่ยก็คือเป็นรถ Ssangyong นะครับ Ssangyong Actyon นะครับ ปี สองพันแปด นะครับก็รถ ก็หลายปีแล้วแล้วก็ต้องบอกจริงๆว่ามันเป็น ยี่ห้อและรุ่นที่หาอะไหล่ค่อนข้างยาก ดังนั้นเนี่ยทางเลือกที่เราจะใช้ น้ำยาพิเศษพิเศษพวกนี้ซึ่งผมก็ใช้มาบ่อยนะฮะแต่ครั้งเนี้ยเป็นครั้งแรก ในการใช้ตัว Radio Radiator Stop Leak เนี่ยฮะ นะครับ เพื่อที่จะ หยุดรอยรั่วของ ตัวหม้อน้ำนะครับ เป็นครั้งแรกจริงๆแล้วก็ เชื่อว่าเป็นทางเลือกนะครับสำหรับรถยนต์ ที่หาอะไรยากนะครับอะไรทำเองได้ก็น่าลองทำอยู่
ผมตอนนี้ผ่านไปยี่สิบนาทีนะครับอย่างที่เห็นยังมีรอยหยดอยู่เล็กน้อย อ่าตอนนี้ดับเครื่องแล้วแล้วก็ เดี๋ยวผมจะรอดูไปเรื่อยๆว่า ใช้เวลานานแค่ไหนที่มันจะ หยุด หรืออาจจะไม่หยุดเลยเดี๋ยวลองมาดูกัน
ครับก็
ผ่านไปเป็นชั่วโมงกว่าๆ พอดีไปกินข้าวมาแล้วค่อยมาดูทีเดียวก็ เอาน้ำล้างพื้นไปเมื่อสักครู่ก็ ไม่มีอะไรหยดมาเพิ่มนะฮะ หรือพรุ่งนี้เช้าอาจจะมีแล้วค่อยมาดูกันอีกที เดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ก็คาดว่า อย่าเรียกว่าคาดว่าเลยว่าหวังว่ามันจะไม่หยดมาอีกแล้วกัน ครับ